Give it to me like.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมและผู้ติดตามทุกท่านอยู่กับผมบอยเพชรยนต์ในช่องบอยรีวิวรถนะครับคลิปนี้นะครับผมพาพี่ๆทุกคนนะครับมาเดินชมรถที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ คัน ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่โรง3นะครับเป็นโรงเก็บรถที่บริษัทเพชรยนต์นะครับรถที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้มีการปรับสภาพหรือว่าสปาใดๆนะครับของเราจะมาเก็บไว้ตรงนี้นะครับผมนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะมากมายนะครับก็จะมีนะครับทางแม่บ้านนะครับดูแลอยู่1ท่านนะครับผมนะเป็นแรงงาน ต่างด้าวนะครับดูแลนะครับคอยเช็ดรถทำความสะอาดรถนะครับอยู่ภายในอยู่1ท่านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาชมว่าของเรานะครับมีรถอะไรเก็บไว้บ้างนะครับผม นะครับ กระบะนะครับผมคันนี้เป็นกระบะตู้ทึบ นะฮะ Toyota Hilux Revo นะครับผมนี่เข้ามาใหม่เลย นะครับใครที่อยากได้กระบะของเราก็มีนะครับตัวนี้เป็น Revo 2.4 นะครับ ราคา 369,000 ปี 19 นะครับไมล์เพียง 70,000 เท่านั้นนะครับ หรือว่าจะเป็นพวก Toyota Avanza แล้วก็มีนะครับมี2คันเลยนะครับทั้งสีดำสีขาว นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาชมคร่าวๆก่อนนะครับอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดตัวรถ มากมายอะไรนะครับผมนะครับหรือพวกรถกระบะ Hilux Revo นะครับติด Carry Boy มาแล้วแล้วก็มีอย่างคันนี้นะครับผมทะเบียน 3962 นะฮะแล้วก็สีเทาดำคันนี้สวยมากๆเลยนะครับทะเบียน 20 เข้ามาใหม่นะครับบางคันเข้ามาใหม่ก็ยังไม่ได้มีการตั้งราคาหรือว่าติดใบสคบใดๆนะครับหากผมถ่ายคลิปไปแล้วนะครับ พี่ๆคนไหนสนใจคันไหนนะครับติดต่อทักเข้ามาได้เลยนะ 083-131-8826 แคปทะเบียนเข้ามาให้ผมนะครับเดี๋ยว สอบถามราคาสอบถาม ค่าผ่อนได้นะครับเดี๋ยวผมให้รายละเอียดนะครับ นี่นะครับที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างพวก Toyota Camry นะครับผม ทะเบียนสวยด้วยคันนี้ทะเบียน300นะครับ คันนี้เป็นตัว 2.0G นะครับผม ปี 2017 นะฮะราคา 639,000 คันนี้ไม่เพียง 120,000 นะครับปี 17 ไม่ 120,000 ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับก็รถใช้งานวิ่ง 2-30,000 โลต่อเดือน ขออภัยต่อปีนะครับ Toyota Vios แบบนี้ก็สวยนะครับผมเนี่ยครับ หรือว่าจะเป็นแบรนด์ Suzuki นะครับอันนี้เป็น Suzuki Ciaz นะครับมาพร้อมชุดแต่งรอบคันนะครับชุดไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับคันนี้ราคานะครับรู้สึกจะ 299,000 เท่านั้นนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 ปลายๆนะครับเป็นปี 18 ไมล์แค่ 59,000 เท่านั้นเองนะครับ นะครับด้านในจะมี Honda City นะครับ City จะมี 2 คันตรงนี้นะครับ 2 คันตรงนี้คันนี้เป็นตัว City 1.5 SV นะครับเป็นปี 12 299,000 คันนี้เป็นตัวเบนซินนะครับตัวแก๊ส CNG ของผมก็มีนะตัวแก๊ส CNG นะฮะ เป็นตัว CNG เดิมๆโรงงานนะครับ นี่คันนี้ก็ 319,000 เป็นปี 13 ไมล์ 130,000 ปี 13 ไมล์ 130,000 ก็ ถือว่าอยู่ในระดับไม่เยอะนะครับ Chevrolet Sonic ก็มีนะนี่ สวยๆเลยคันนี้เป็นรถ turn นะครับซื้อสดไม่มี VAT นะครับ คันนี้ซื้อสดได้ไม่มี VAT นะฮะคันนี้ราคา 130,000 บาท เลขไมล์ 130,000นะครับ Chevrolet Sonic นี่ผมให้ดูเต็มๆสวยมากๆคันนี้ ตอนเป็นมือหนึ่งป้ายแดงขายดีมากๆนะครับ ราคาเพียง 130,000นะครับขายซื้อสดไม่มี VAT นะครับ เนี่ย มาดูผิวพรรณตัวรถนะครับ ก็มีการล้างมาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ปรับสภาพ 100% นะครับสำหรับรถที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับ คันนี้ก็เป็น Honda City นะครับ Honda City เดี๋ยวผมขออนุญาตดูใบสคบนะครับจะมีติดอยู่นี้นะครับสคบตัวนี้เป็นตัว 1.5V CNG เนี่ยคันนี้เป็นตัว City ปี 2012 นะครับไมล์แค่ 85,000 นะครับเป็นตัว CNG ที่ติดตั้งมาจากโรงงานอันนี้เป็น CNG แท้เดิมจากโรงงานติดตั้งมาจากโรงงานปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ หรือว่าจะเป็นพวก Toyota Altis ถ้า Altis ของผมจะมีอยู่หลายคันอยู่แล้วนะครับใครที่มองหา Altis อยู่นะครับตอนนี้ผมมีตั้งแต่ปี 13 ไปจนถึงปี 2020 นะครับพวก New Altis นะครับ Altis ของเราเป็นรถที่ขายดีอันดับหนึ่งของบริษัทเลยนะครับ สนใจ Altis สเปคประมาณไหนครับแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ แต่ตรงนี้ก็จะมีของ Innova อยู่นะครับ Toyota Innova สีขาวสภาพสวยๆเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวดูตัวรถนะครับมีชุดแต่งรอบคันสเกิร์ตสปอยเลอร์หลังนะครับมีมาให้นะครับคันนี้ราคาเพียง 359,000 นะครับเป็นตัวปี 15.16 นะครับไมล์ 120,000 Avanza นะครับ 1.5 S Touring นะครับ สวยมากๆคันนี้นะครับใครที่อยากได้รถครอบครัว 7 ที่นั่งราคาประหยัดนะครับผมขนาดกลางแบบนี้นะครับผมว่าคันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับ หรือรถเก๋งอีโคคาร์ซูซูกิของเราก็มีนะฮะ นะครับอีกคันหนึ่งคันนี้แอบจอดตรงนี้สวยมากๆนะครับเป็น Toyota Vios นะครับนี่สีดำทะเบียน 8506โอเคมีป้ายสคบแล้ว คันนี้ราคา 359,000 เป็นตัว 1.5e ไมล์ 130,000 นะครับปี 2018 นะครับสีดำคันนี้สวยมากๆนะครับผ่อน เริ่มต้นก็อยู่ประมาณ 6,000 ปลายๆนะครับสำหรับตัว Vios คันนี้นะครับสีเทาดำก็มีนะครับผมสีดำสีเทาดำ ขอว่าสีบรอนซ์เงินนะฮะ หรือว่าจะเป็น Honda Freed นะครับ Honda Freed ก็มีนะครับ คันนี้รู้สึกว่าจะเป็นรถลูกค้าจองมาแล้วนะครับ รอปล่อยนะครับ Honda Freed มีลูกค้าจองมาแล้ว เดี๋ยวคันนี้ข้ามไปก่อนแล้วกัน นะครับ อีกคันหนึ่งที่สวยมากๆ คันนี้เป็นตัว Altis 1.8e นะครับ ปี 2013 นะครับ ราคา 295,000 คันนี้ผมจำได้ผมเคยรีวิวแยกไว้นะครับสำหรับตัว Altis คันนี้นะครับ ภายในสวยมากๆ ได้เป็นเบาะหนังด้วย นะครับ เจ้าของเดิมไปหุ้มเบาะหนังมาให้ สำหรับตัว Altis 1.8 คันนี้ นะครับ เนี่ยครับของผมเนี่ยคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคัน ที่น่าสนใจนะ Nissan Note นะครับ เป็นรถที่อาจจะถูกลืมนะครับ แต่ว่าผมว่าขับดีแล้วก็ด้านหลังนะครับ ที่เก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างเลย นะครับ คันนี้เลขไมล์ ประมาณ 85,000 ราคา 375,000 บาท Nissan Note นะครับ 1.2 ตัว V นะครับ รถทุกคันนะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับไมล์กอไมล์นะครับ รับประกันนะครับผม ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะครับ นะครับ สวยๆทุกคันเลยนะครับ นะครับ เป็นรถที่เข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพ Altis Vios นะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับผมนะ ใครที่อยากได้รถมือสองเกรด A สวยๆนะครับผม ลองติดต่อเข้ามาทักปรึกษาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ผมบอยเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับผม ที่นี่ของผมก็มีไฟแนนซ์นะครับ วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พ่อค้าแม่ค้านะครับผมหรือว่าอาชีพพนักงานบริษัทนะครับ เกษตรกร นะครับข้าราชการพวกนี้ก็สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้นะครับ ถ้ามีเครดิต ด้วยก็ออกรถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาชม คร่าวๆไปก่อนนะครับผมมาใครสนใจคันไหน ยังไงทักเข้ามาปรึกษากันก่อนได้นะครับผม ยังไงเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ